สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับบ่าววันมาแล้วครับ มาเด้อพี่น้องมาแซ่บๆนำกันครับมื้อนี้มื้อนี้บ่าววันได้เป็นแกงอ่อมเนื้อติดมันครับผมเอาแบบหอมๆนัวๆครับอ่อมใส่ผักอีตู่ครับแล้วก็หยอดน้ำปลาร้าครับนัวๆคักขนาดครับผมป๊าดผมเชื่อว่าเมนูนี้นะเป็นเมนูที่ทุกคนชื่นชอบและโปรดปรานนะครับผมเพราะว่าเรือนหลังใดนะพี่น้องนะทางภาคอีสานบ้านเราก็หรือจะภาคใดก็ตามเพิ่นก็ มันเข้มข้นมันนัวนะครับเมนูนี้สุดยอดครับมีติดบ้านไว้นี่บ่มีเสียครับผมเอาใส่ผักสดครับผักสดมีเป็นกะหล่ำปลีแล้วก็แตงผักชีจีนผักกาดกรอบครับผมใส่กับข้าวเหนียวร้อนๆคือเก่าครับฝากจักหน่อยนะครับพี่น้องฝากพี่ฝากน้องกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววันนำแหน่เด้อครับพี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามบ่าววันขอขอบคุณหลายๆครับผมเข้ามาเป็นกำลังแรงใจหลายๆนะครับผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครับพี่น้องป๊าดบ่เว้าหลายใหญ่ห่างนี่ครับทางนี้แซ่บๆนำบ่าววันโลดครับผมข้าวเหนียวตุ้ยครับข้าวเหนียวร้อนๆนี่อืมอืมเนื้อติดมันเมนูมักครับอืมทั้งนัวทั้งหอมครับนี่ของมันแซ่บต้องมันๆจักหน่อย <coughs> อืมเครื่องมันถึงพี่น้องหอม ฝนก็สิตกเลยครับ มืดคือคือมา โอ้สมัคร ป๊าด ออกฮ้อนคอวาบพี่น้อง อืม แซ่บ ใส่ผักอีตู่หอมๆนี่ ป๊าด อืม แซ่บของแท้ครับ เนื้อติดมัน ลูกโดด อืม บ่วันละมักมันหลายกว่าเนื้อนะพี่น้อง ที่เนื้อล้วนนะ มามาอ่อมจั่งซี้นี่ละมักแบบติดมันพี่น้อง นิ่มขนาดนะครับ กับเอ็นจักหน่อย อื้อ กรอบ นี่ผัก โอ้ คักขนาด บักอีตู่ อืม แซ่บ มืดตื้อๆครับ ฝนมา อืม คักขนาดครับ แซ่บ อืม เอาคักขนาดครับพี่น้องครับ จัดได้ครับเบิ่งแล้วสิได้แซ่บๆครับ แกงอ่อมเนื้อติดมันครับผมป๊าดเอาแบบหอมๆนัวๆครับผม คักขนาด เอาพี่น้องเบิ่งแล้วก็จัดสิได้แซ่บๆครับจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องเลยนะครับ ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าววันนำด้วยนะครับ พี่น้องผู้เข้ามารับชมผู้เข้ามาติดตามบ่าววันขอขอบคุณหลายๆครับผม มื้อนี้บ่าววันสิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับฝนมาพอดีเลยครับผม สวัสดีครับ